ไม้กวาดกวาดบ้านใช้งานไม่ได้แล้วครับ ใช้กวาดไม่ได้แล้วกวาดไปเขาก็หลุด เดี๋ยวผมจะทำไม้กวาดกวาดบ้านใช้ขวดน้ำเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับอุปกรณ์ของผมที่จะทำไม้กวาดกวาดบ้าน ใช้ขวดน้ำสามขวดนะครับ คัตเตอร์ ไขควง สกรู ตัวรัดครับ เราก็มาตัดไม้กวาดเราออกเลยนะครับ เลื่อยให้ขาดออกไปเลย พอเราขาดออกได้แบบนี้แล้วส่วนนี้เราไม่ใช้เราทิ้งเลยนะครับ ส่วนของด้ามไม้กวาดเราใช้ แล้วก็เก็บไว้ เราก็เตรียมขวดน้ำเราเอามาใช้สองขวดก่อนนะครับ เราก็ตัดไปที่ขวดน้ำเราเลย ตอนตัดระวังความคมของคัตเตอร์ด้วยนะครับ เราตัดด้านตูดของขวดน้ำออกเลย พอเราตัดด้านตูดได้แบบนี้แล้วเราก็มาตัด ด้านคอขวดของขวดน้ำ พอเราตัดขาดได้แบบนี้นะครับ เราก็ตัดเช่นเดียวกันขวดนี้ให้เหมือนกันแบบนี้ พอเราตัดขวดน้ำเราได้แบบนี้แล้ว เราก็กดขวดน้ำเราลงไปให้ขวดน้ำเราแบนเลยนะครับกดลงไป แบนให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราแบนได้แบบนี้เราก็มากดอันนี้เหมือนกันให้แบนเป็นตรงนี้เหมือนกันครับ ขวดน้ำเราแบนแบบนี้แล้วเราก็ตัดเลย ตัดไปให้เหลือไว้ นิ้วหนึ่งนะครับไม่ต้องตัดหมด เหลือไว้หนึ่งนิ้ว เราไม่ต้องตัดหมด พอเราตัดได้แบบนี้แล้ว ทั้งสองอัน เราก็ตัดออกเลย ข้างใดข้างหนึ่ง ตัดออกไปเลย ตัดออกให้ได้แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ตัดออกไปข้างใดข้างหนึ่ง พอเราได้แบบนี้ เราก็มาประกบกัน พอประกบกันแล้ว เราก็เอาขวดเรามาตัด ขวดที่สามเรามาตัด ตัดออกไปเลย ตัดออกให้ได้เท่านี้นะครับ ตรงกลางขวด แล้วเราก็มาตัดเลย ตัดลงที่กลางขวดนะครับ พอเราตัดได้แบบนี้ เราก็ตัดข้างออกสองข้าง ตัดให้ได้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องสุดทั้งสองข้าง ให้เท่ากัน พอเราได้แบบนี้ เราก็กดลงให้แบนเลย กดลงให้แบนให้ได้แบบนี้นะครับ พอเรากดลงแบนได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาที่เราตัดไว้เอามาใส่เลย พอเราเจาะรูได้แบบนี้แล้ว เราก็พับด้านข้าง เอามาใส่แบบนี้ พอพับด้านข้างใส่แล้ว แล้วก็เอาตัวรัดเรามาใส่ในรูแล้วก็รัดเลยนะครับ ใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะไว้ พอเราใส่ตัวรัดเราเข้าในรูที่เราเจาะไว้แล้ว เราก็ดึง ดึงให้ตึง พอเราดึงตึงแล้วเราก็พลิก เราก็ไล่ใส่ไปให้หมดเลยครับ ใส่ไปยาวเลย พอเราใส่มาสุดแล้วใช่ไหมครับ เราก็พับ พับลงไป พับลงไปได้แบบนี้แล้วก็ใส่ ใส่ลงไปที่เราเจาะไว้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา พอเราดึงขึ้นมาให้ตึงได้แบบนี้แล้ว เราก็เตรียมตัวรัดอีกตัวหนึ่ง เอาตัวรัดอีกตัวหนึ่งมาใส่ ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ได้แบบนี้เราก็ตัดออก เราก็เอาตัวรัดมาใส่ ใส่ตัวริมนี้นะครับ ใส่แล้วก็ดึง ดึงให้ตึงเลยนะครับ อืมตอนนี้ก็ตึงแล้วนะครับ พอตึงได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดออกเลย เราก็เอาไม้กวาดเราที่เราตัดไว้ ด้ามไม้กวาดเอามาใส่เลยนะครับ พอเราใส่ได้แบบนี้แล้วก็เตรียมสกรูมายึดหนึ่งตัว แล้วก็สกรูยึดไปเลย ยึดลงไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ได้ไม้กวาดแบบเก๋ๆแล้วนะครับ เราก็เอาไปกวาดกันเลย ทีนี้ไม้กวาดเราก็เสร็จแล้ว แล้วก็นำไม้กวาดเรามากวาดเลย เราทำไม้กวาดกวาดเองได้เลยครับ ถ้าเกิดไม้กวาดเราชำรุดหลุด เราใช้วิธีนี้ทำเป็นไม้กวาดได้เลยครับ พอเรากวาดแล้วก็ทิ้งถังขยะใช่ไหมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ